ดครับผมก๊อฟธนวัฒน์นะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอยู่บริษัทหนึ่งครับวันนี้ผมรับคําท้านะครับจากบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่าซาซันซ่านะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเผาผลาญพลังงานนะครับคนอ้วนคนที่มีหน้าท้องออกกําลังกายแล้วก็ไม่มีกล้ามเนื้อสร้างยากนะครับเขาบอกว่าตัวนี้ดีนะครับแค่แกะฉีซองใส่ปาก และจะนําเข้ามาอยู่เมืองไทยอีกไม่กี่วันนี้นะครับแล้วเขาจะเปิดรับตัวแทนจาหน่ายมากมายแล้ววันนี้คท้ามเนี้ยผมรับไปเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ต้องดูแลตัวเองนะครับต้องรักษาตัวเองให้ดูดีนะครับดูเผลอๆตรงเนี้ยผมก็ดูเหมือนเป็นคนผอมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่มีคนมีความอ้วนมีไข้ป่วยง่ายมีไขมันลงภุงนะฮะเดี๋ยวจะให้เห็นภาพกันนะครับเขาขอให้ผมเนี่ยถอดเสื้อนะครับ เพื่อนๆที่ทางานผมเห็นอย่า,ยาเพิ่งว่ากันนะครับคือพูดง่ายๆผมรับคำ้าแล้วก็การันตีว่าการขอเสื้อครั้งนี้ของผมเนี่ยจะคุ้มค่าจริงๆนะครับผมจะมีสัดส่วนที่ดีขึ้นอ่ะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมลองเสื้อต่อหน้ากล้องนะครับเอางี้ดูนะครับสัดส่วนผมเป็นแบบนี้นะครับณนะตอนนี้ภูมิห้อยลงภูมเดี๋ยวมาดูครับว่าที่ซาลันซ่าก็ว่าดีนั่นเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาวัดสัดส่วนและติดตามผลลัพธ์นะครับ สวัสดีครับผมจอบนะครับกลับมาอีกครั้งครับหลังจากรับคำท้าของผลิตภัณฑ์ซัลซานซาตัวเผาผ่านพลังงานจากสวิตเรสแลนด์ครับเวลาผ่านไป60วันสิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้ชัดเจนครับว่าเปลี่ยนแปลงไปครับน้ำหนักผมจาก80กว่ากิโลตอนนี้ลงมาเหลือ7 0บกว่าลดไป10กว่ากิโลครับวันนี้เสื้อผ้าแบบนี้ที่ผมเคยใฝ่ฝันอยากจะใส่ไม่เคยได้ใส่ามานานมีคลิปแบบนี้ผมล้าได้ลกลับนำมาใส่ได้ใหม่วันนี้ครับ ผมอยากจะไปออกกำลังกายให้มีกล้ามแบบนี้เพื่อนๆอาจจะได้ติดตามรีวิวของผมแบบนี้อีกต่อไปในอนาคตเร็วๆนี้ครับตอนนี้ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆครับมาลองทดสอบเหมือนผมและคุณจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องจริงและดีขนาดไหนครับ